สวัสดีจ้า สวัสดีจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋าวันนี้ยายพินจะมาทำนี่จ้ะ หมี่คลุกนะ อันนี้เส้นหมี่ที่ยายพินลวกน้ำไว้นะลวกน้ำร้อนไว้แล้วก็ ราดด้วยน้ำเย็นนะ อันนี้น้ำปลาน้ำตาล น้ำปลาน้ำตาลน้ำส้มพริกป่นนะ รสชาติตามที่ชอบใจที่เราคิดว่าอร่อยอ่ะที่เราอยากกินนะใส่ลงไปเลยจ้ะหมี่คลุกนะหมี่คลุกแต่ของยายพินไม่ใช่หมี่คลุกจ้ะหมี่เรือนจำจ้ะใส่ลงไปเลย ไว้นี่ก่อน คลุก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 รสชาติตามที่เราคิดว่าเราอร่อยอะจ้ะ น้ำส้มน้ำปลาน้ำตาลอะ อันนี้เผื่อเรา อย่างที่เราเติมก๋วยเตี๋ยวอะรสชาติที่เราเติมก๋วยเตี๋ยวอะนะจ๊ะ อันนี้พิเศษหน่อยนึงเผื่อเราไปกินวันนี้เรายังกินไม่หมดเราเผื่อเราจะออกไปกินนอกพื้นที่เนาะ เผื่อเราออกไปกินนอกพื้นที่เราต้องอันนี้หน่อยจ้ะ ผ่านความร้อนหน่อยเนาะเดี๋ยวพิมพ์ก่อน ผ่านความร้อนนิดนึงเนาะ และอันนี้นี่จ้ะ นี่พระอวดพระอวดในหม้อเนี่ย เนื้องัว เนื้องัวเนื้อร่องโครงนะเห็นไหมจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋า เนื้อร่องโครงต้องเป็นเส้นๆอย่างนี้นะเส้นยาวๆอย่างนี้เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยดึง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 อย่างเงี้ยเนี่ยอันนี้คือเขาเรียกเนื้อร่องโครงเนื้องัวเนื้อควายก็ได้เดี๋ยวยายพินจะตักให้ดูนะจ๊ะเอาน้ำมันร้อนละ หลังจากน้ำมันร้อนเราก็เอานี้มาใส่เลยจ้ะ ป้ามาหาแล้วเดี๋ยวทำหมี่คลุกเลี้ยงป้า อันนี้น้ำมันที่เราเจียวกระเทียมแล้วเราเอากระเทียมขึ้นนะจ๊ะ แต่ว่ายายพินเพื่อความสบายใจเนาะ นี่บางคนเขาว่าเรามือเราขยำขยำขยำไป เคาะเพื่ออะไรเคาะเพื่อไม่ให้น้ำมันติดกับไอ้นี่เครื่องมันติดไอ้เส้นติดกระทะนะ เคาะเพื่ออะไรเนี่ยถ้าถ้าเราไม่เคาะเนี่ยเส้นมันจะติดเดี๋ยวถ้าเราเคาะปุ๊บเนี่ยเห็นไหมเส้นมันจะกลิ้งไปกลิ้งมาได้จ้ะ โอ้ยายพินคลุกไม่ทั่ว นี่จ้ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วจ้ะ ถ้าเราเคาะปุ๊บอะไรที่ติดข้างกระทะมันจะหล่นลงไปหมดเลยปุ๊บเรียบร้อยแค่นี้แหละ เสร็จแล้วเราก็ พ่อจ๋าแม่จ๋าดูนะเนี่ยนะเนื้อร่องโครงเนี่ยมันจะต้องเป็นอย่างนี้นี่ห้อยๆอย่างนี้เนี่ย อันนี้คือน้ำซุปนะ น้ำซุปน้ำซุป น้ำซุปใส่อะไรมั่งใส่โป๊ยกั๊กอบเชยโอ้โหไม่ได้อุ่นให้ร้อนก่อน ไม่เป็นไรหรอกจะกินแล้ว ป้ามาหาแล้ว แบ่งกับป้าคนละถ้วยอ่ะทีนี้มา ไอ้นี่มาหมี่คลุกมาเริ่มทำหมี่คลุกกันเลย หมี่คลุกสำหรับยายพินนี่จ้ะ อันนี้หม้อเก็บนะ นี่จ้ะ เนี่ยเดี๋ยวยายพินหยิบนะ มีแค่นี้นะ ถั่วงอกสุก เยอะๆ ถั่วงอกดิบ ถั่วงอกดิบเลยว่าถั่วงอกสุกถั่วงอกดิบตั้งฉ่ายต้องมีกุ้งแห้งด้วยนะแต่นี้ยายพินไม่มีกุ้งแห้งกระเทียมเจียว โรย แล้วก็อะไรอีก ทำหมี่คุกเลี้ยงมีเรือนจำเลี้ยงไม่ใช่หมี่คุกนะหมี่คุกวางดูน่าเกลียดเนาะอันนี้หมี่เรือนจำนะอันนี้ใบตั้งโอ๋ยายพินล้างสะอาดแล้วนะ เพราะว่า ใส่ไปให้หมดเลยดีกว่า เหลือไว้ก็เสียคนเดียวอะไรมากมาย เอาเนื้องัว อันนี้คีบเนื้องัว นี่จ้ะแค่นี้ก็เสร็จแล้วจ้ะ ถ้าเพื่อนๆชอบเปรี้ยวก็เสริมมะนาวได้อีกนะจ๊ะนี่จ้ะหมี่คลุกของยายพินนะ ดูนะ แต่ขอบอกว่าตอนนี้มันหอมมากเลยนะ เห็นไหม ฝีมือยายพินเลยนะเนี่ยอันเนี้ยถ้วยเนี้ย เดี๋ยวพาไปชิมนะ เดี๋ยวหั่นไอ้นี่ให้ดูก่อน เนื้องัว เนื้องัวเนื้อเส้นๆน่ะเดี๋ยวยายพินอุ่นแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ป้าคิดถึง ป้าคิดถึงหนูใช่ไหมล่ะ คิดถึงหนูใช่ไหมล่ะ หนูว่าคิดถึงป้า แล้วหนูทำหมี่คุกไปเลี้ยง มีเรือนจำไม่ใช่หมี่คุกหมี่คุกวางดูน่าเกลียด เดี๋ยวอันนี้ของหนู อันนี้ของป้า เดี๋ยวของป้าอีกจานหนึ่ง มีหนูทำหมี่คุก จริงอร่อย หนูยังไม่ได้กินข้าวเช้า ป้ากินข้าวเช้าแล้ว ป้าต้องกินจานเล็กหน่อยหนึ่ง อือหือ อันนี้ถั่วงอกสุกหน่อยหนึ่งให้ป้า ตั้งฉ่ายกระเทียม อร่อย เปรี้ยวเค็มหวานรสชาติ ก็อะไรใบตั้งโอ ของป้า ถั่วงอกดิบนิดหน่อย ตามด้วยเนื้องัว พระจ่าไปจ่าน่ากินไหมหอมหุยหุย หอมหุยหุย ปลามะนาวก่อน ยังมีมะนาวด้วย กลับพรุ่งนี้กลับพรุ่งนี้ จ้ะ อันนี้ให้ป้า อันนี้ของยายพิน มาดูเนื้องัวมาดูเนื้องัวมาดูเนื้องัวในนี้นะ ยายพินทำให้ดูนะ เนื้องัวของยายพินนั้นน่ากินมากขอบอกเลยเนี่ย เลี้ยงข้าวป้าก่อน เดี๋ยวยายพินหั่นเนื้องัวให้ดูนะเนื้องัวนี่มันน่ากินมากๆจ้ะ ยิ่งอันเนี้ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เนี่ยร่องโครงที่มันเป็นเส้นๆอย่างนี้นะพ่อจ๋าแม่จ๋าไม่ต้องหั่นละกินยาวๆอย่างเงี้ยมันจะอร่อยมาก น้ำซุป อันนี้เนื้องัวต้มใส่อะไรมั่งเนี่ย ก็แค่ มะเขือเทศหอมใหญ่แล้วก็โป๊ยกั๊กอบเชยเห็ดหอม เห็ดหอมแล้วก็ไอ้นี่อะไรนะ เห็ดหอมแล้วก็ ไอ้น้ำปลาไอ้น้ำตาไอ้น้ำปลาซีอิ๊วขาวเต้าเจี้ยวอะไรที่เราอยากใส่อะจ้ะ น้ำซุปไปซด อร่อยจริงจ้ะไปแค่นี้แหละไปกินกับป้าละ แล้วยายพินมีผักสดๆด้วยนะ เตรียมไว้โหระพา โหระพาไปแก้ม ไป เดี๋ยวพินขอจบคลิปนี้ก่อนเนาะมันน่ากินมากมันหอมยั่วยวนเหลือเกินเลย เป็นไงยายแตงมี
มึงต้องพูดว่าอร่อยอ่ะ
อร่อยแต่ทำไม
เออ นะ
อืม
เราก็ต้องพูดว่าอร่อยดิ
อืม
โอ้อร่อยจังเธอยกโป้มั่ง
เออ
อืมอร่อยจัง
ยกนิ้วสองนิ้วมั่งโป้มั่ง
อร่อยจัง
อืมอร่อยจัง
ก็นี่ถาดหนึ่งนะแตงก็มากินด้วยกันเนี่ยของยายพินถาดใหญ่ยายแตงกับยายทุมสองคนนะถาดเล็กยายพินคนเดียวกินถาดใหญ่เนี่ย
ยายแต่ก็จะทุนสองสองคนหมดกินหมดเลยอร่อยจังอร่อยมากเลยก็ว่าไป
อร่อยจัง
เนื้องัวแต่แม่อร่อยได้ไง
นี่ก็ตายก่อนที่เขากำลังกิน
เนื้อโคยเนื้อโคยเนื้อโคยนี่นี่ของยายพิน
อ่อนช่วยหน่อย มากินเมื่อกี้กินไม่รู้เรื่องเลย
อืม
ถ้าไม่มีน้ำตาลกินไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยไม่อร่อย
น้ำตาล ถ้าไม่มีน้ำตาลไม่ต้องมาโทษกินเลยทีเดียว
อืมเนาะ
ไม่อร่อยไม่มีน้ำตาล
ไปกินที่ไหนก็บอกทำไมมีน้ำตาลไม่ต้องมาเรียกเลย
เดี๋ยว
อ่ะยายพิน
มาไปว่ะพี่ทุ่มน่ะ
จบคลิปกัน
เอออิงหรือเปล่าอ่ะ มึงใครไหนนั่งรถไปไปไหนก็ไม่รู้บอกว่างั้น
ป้าคิดถึงมาหาป้าผู้ช่วย เหงาอยู่คนเดียวเหงาจัง
ก็เจอไอ้เนยไอ้เนยบอกถามแม่ไปไหนแม่ไม่รู้ไปไปขายปลา
ยายแตงยายทุมมาหายายพินคิดถึง
เนยบอกไปขายปลาก็ ต้องขายไปไว้ให้แม่
เพราะว่าช่วงนี้ไม้ขายไม่ดีก็ให้ป้าหยุดแต่ป้าคิดถึงป้าบอกเหงาจัง ฮ่าฮ่าฮ่า